ส้มตำปูปลาร้าฝีมือสาวอุตรดิตถ์
ตามเรื่อยๆ
ตามมาเบิ่งค่ะ สิเฮ็ดคือคนละเอ็ดเฮ็ดหรือเปล่า มะเขือเหลือง เหมือนมะเขือคืนเลยวะ
ใช่
ภาษากลางเขาเรียกมะเขือคืนไหม
มะเขือเหลืองนี่แหละพี่มะเขือคืนนั่นแหละ
อืม
อันเดียวกัน
ส่วนมากตลาดมันจะมีมะเขือเปราะเหลืองเฉย
นี่มะเขือคืนแน่นอนเลยว่าค่ะ
ๆอ่าใช่ดูแล้ว อืม น้ำมะนาวนี่โจ๊กๆเลย
มะนาวที่บ้านแอปเลยเนี่ย
เหรอ
แม่แอปเอามาให้
น้ำดีจริง
พอก่อน
ๆน้ำตาล ใช่ไหม
ตามสูตรน้องเลยนะ
เอาเลย น้ำปลา
ผงนัว
ถ้าพี่น้ำตาลแล้วพี่จะไม่ใส่ผงนัว ถ้าผงนัวแล้วพี่ก็จะไม่ใส่น้ำตาล
สูตรแอปแล้ววันนี้แอปตามให้พี่กินแล้ววันนี้
อ่าเอาเต็มที่เลยจัดเลยกำลังหิว
น้ำปลาร้า มะกอก
มะกอก พี่ก็ชอบนะพี่ว่ามัน
หวานนี่
ใช่มันจะออกหวานนิด
พอใส่สองลูกแล้ว
ๆน้องเขาอยู่ลายไหนนะสองคนนี้
อยู่ไรพี่เก๋ไง
อ๋อ
ไรพี่เก๋กับไรพี่นกสุมาลี
อืม
เคยเคยกินเคยไอ้นี่อยู่ด้วยกันไงก็ชวนเขามาเขาก็มา
อืมเนี่ยจะได้มีเพื่อนหลายๆคน ได้คึกครื้น
เขามาเราก็ไม่เงียบไง
อืม
ใส่มะเขือด้วยมะเขือเทศอะไร
อืม
รู้สึกว่า วิไลจะดังกับเพื่อน งานวิไล
อืม ดีหน่อยเสียงออกข้างนอกไม่ไม่เยอะ
ไม่ออกไม่ออกนี่ เก็บอันนี้เก็บเสียงบ้านแอปเก็บเสียงไม่ออก ใส่ปูดองด้วยนะ
อืม ตัวใหญ่มากเลย
ถ้ามีใครอยากขบ
อืม
ฮอต
ที่เธอเก็บไว้ให้ฉัน
ฮอทดอกเหรอนั่นไงนี่นี่นี่ความอยู่เขียวๆนี่ฮอทดอกฮอทดอก
อุ้ยตำตำปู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 ครับปู
ดูปู มันปู
เขียวๆเห็นปะความอยู่ฮอทดอกฮอทดอกไม่กรอบแล้วแหละ
เอาแล้วไอ้สีสีนี่ไปไหน
ก็หมดไง
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเราทอดให
ไหนบอกเก็บไว้ให้ไหนบอกว่าเก็บไว้ให้มา
้ เก็บตรงไหนก่อนคุณดูด้วยใครมา กินกันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราทอดให้ไง
มานี่เดี๋ยวทอดเอง
เออเดี๋ยวแป๊บ ตั้งเลยตั้งกระทะเลย
อันนี้หม้ออะไรวะดำ
เออหม้อเราต้มมันนึ่งเมื่อกี้
อันนี้ส้มตำอุตรดิตถ์เนาะ
ฮ่าฮ่า
ให้ดูแม่ค้า
อืม
แม่ครัวไม่ใช่แม่ค้า ให้ดูเพื่อนแม่ครัว
มีสตอด้วยนะ
อืม
ใส่ถั่วนิดนึง
ของมักเลยสตอ
ฟันเราดีเราไม่ต้องต
อืม ส้มตำเราต้องดูช่อง กับข้าวกับปลาโอ ทำแบบว่าโอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตน
ำใส่ไปเลยจ้า
ที่ฉีกไปไหน
อยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้เมาแล้วจำความไม่ได้แล้ว
เอาอันนี้ก็ได้ตะหลิวตี
ไม่เรากำลังใส่เครื่องอยู่สตรอเบอรี่ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราชิมก่อน
เห็นที่ฉีกมันเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม หาว อืมแซ่บ
อืมจัดเลยที่จัด
ทำแล้วก็ลงมาเลยจ้า
พวกใหญ่ๆเลย
มันคงจะน้อยน้อยไปนะแต่ว่าได้อยู่
ยังยังยัง
หืมหืม ใส่บีก
เส้นสวยมากเลยแอม
อืม หนาไฟไม่นี่มันก็ไม่พองเลย เราต้องเปิดไฟแรงๆก่อนแล้วค่อยเบาที่หลัง หมดเลยด้านหมดแล้วน่ะ
ยังแล้วเสร็จ
เราต้องเปิดไฟแบบว่าแรงสุด แล้วก็มาเบาที่หลัง
เร่งน้ำมันให้ร้อนหน่อย
ใช่ แล้วก็เอาลงไปเลย เรียบร้อย
อืม
ส่วนพวกนั้นไม่เป็นไร
ลายแตก
ถาดใหญ่ไปเลยจ้า
อืม เลิศเลย
มีขนมจีนอยู่นะ อันนี้คือขนมจีน
ปูปลาร้าใช่ไหมพวกนี้
ใช่ ปูอยู่ใส่นอกมานี่ หนึ่งนิดนึงเต็มกระทะเลยค่ะ
อันนี้ได้เยอะ
ไม่มันจะเหี่ยวมันไม่อร่อยแล้วเราค่อยทอดใหม่
เป็นไงเหรียญน้ำเหรียญน้ำนี่ก็เหรียญน้ำ